สวัสดีค่ะ วันนี้นกขายที่ดินนครนายก พามาชมบ้านสวนแสนสวยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มากเลยค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่ หนึ่งไร่ สองงาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวา ขายยกแปลง สี่ล้านเก้าแสนบาทนะคะ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ รูปที่สวยค่ะ หน้ากว้างประมาณ ห้าสิบ เมตร ลึกประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ วัดจากโฉนดโดยประมาณนะคะ หันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ บ้านเลขที่ หนึ่งห้าหนึ่ง ค่ะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ ในพื้นที่มีตัวบ้านสองหลังนะคะ สร้างมาแล้วประมาณ ห้า ปีค่ะ ไม่ค่อยได้อยู่สภาพจะใหม่มากเลยนะคะ เห็นแล้วว้าวเลยนะคะ บ้านหลังใหญ่นี้มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ เก้าสิบเก้า ตารางเมตรนะคะ เป็นบ้านยกสูงนะคะ ในบ้านจะมี หนึ่ง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัว แอร์ สาม ตัวค่ะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นเนี่ย เขาทำฉากกั้นพลาสติกไว้นะคะ จะปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอน หนึ่ง ห้องได้เลยนะคะ สภาพบ้านค่อนข้างใหม่นะคะ เจ้าของไม่ค่อยได้มาอยู่นะคะ เป็นบ้านสไตล์ลอฟนะคะ สีสันค่อนข้างดูสบายตาสะอาดสว่างนะคะ อยู่แล้วอยู่แบบสบายๆค่ะ ตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ มีแอร์ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดให้นะคะ แต่ว่าในห้องนอนใหญ่เนี่ยเขายังไม่ได้ติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แต่ว่าเดินท่อเดินสายอะไรไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้เป็นสัดส่วนดีมากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นมุมวางตู้เย็นและข้าวของเครื่องใช้นะคะ และยังมีห้องน้ำสำหรับรับแขกโดยไม่ต้องเข้าห้องนอนเราด้วยนะคะ ส่วนของห้องนี้ติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้เรียบร้อย แยกโซนเปียกโซนแห้งให้สวยงามเลยค่ะ ห้องน้ำดูดีมีสไตล์นะคะ ต่อไปเราไปชมห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวก็สวยงามนะคะ มีฮูดดูดควัน เตาแก๊ส ตู้เก็บของ อ่างล้างจานนะคะ ให้หมดเลยนะคะ ยกเว้นเครื่องชงกาแฟเนาะ ส่วนข้างหน้าเป็นระเบียงหน้าบ้านเอาไว้นั่งชิลเอาท์กับเพื่อนๆนะคะ มองไปรอบๆก็จะเห็นวิวต้นไม้เขียวขจี บรรยากาศน่านอนน่านั่งมากเลยค่ะ ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ คือตอนการสร้างบ้านหลังนี้อ่ะ พี่เขาดูทิศทางแล้วว่าลมมาทางไหนอะไรยังไง ก็เลยอยู่สบายนะคะ เพราะว่าตอนสร้างไม่ได้คิดจะขายอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างวัสดุอุปกรณ์คัดเลือกสรรมาอย่างดีนะคะ บ้านหลังเล็กหลังนี้มีขนาดพื้นที่ใช้สอย สามสิบหก ตารางเมตรค่ะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ด้านข้างจอดรถในร่ม หนึ่งคัน ข้างนอกได้อีก หนึ่งคันนะคะ ตรงนี้เขาเอาไว้ให้ลูกเขาอยู่เนาะ จะเป็นบ้านวัยรุ่นที่รักความสันโดษอยากนอนคนเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้เป็นบ้านพักคนชราก็ได้ เพราะว่าคุณตาคุณยายจะได้นอนในห้องที่เป็นส่วนตัวและมีห้องน้ำในตัว เช้าๆตื่นมาเปิดหน้าต่างบานใหญ่นี้ออกไปก็เห็นสวนสวยงามเขียวชอุ่มเลยค่ะ สดชื่นน่าอยู่จริงๆเลยนะคะ ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ อาทิเช่น มะขามยักษ์ต้นนี้อายุร้อยกว่าปีเลยนะคะ มะม่วง มะนาว ส้มโอ ลิ้นจี่ ขนุน ลำไย มังคุด เงาะ มะยม มะปราง มะกรูด มะพร้าวน้อยหน่าชมพู่ กระท้อน มะยงชิด แก้วมังกร กล้วย อีกมากมายที่นกก็ไม่รู้จักบางต้นนะคะ และข้างนอกตรงนี้ก็ยังมีซิงค์ล้างจาน เผื่อเพื่อนๆมาเที่ยวปาร์ตี้ปิ้งบาร์บีคิวกินจะได้ล้างกันข้างนอกนะคะ รอบๆตัวบ้านเจ้าของล้อมรั้วลวดหนามไว้อย่างดีค่ะ รังวัดก่อนที่จะล้อมรั้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขตที่ดินของแปลงนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ การเดินทางมาบ้านหลังนี้สะดวกสบายมากเลยนะคะ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ รีสอร์ทร้านอาหารมากมายเลยค่ะ อาทิเช่น จุดเช็คอิน บ้านดอนยายแมะนะคะ ตรงนี้วิวเขาอลังการ นิยมมาถ่ายละคร ปั่นจักรยานกันนะคะ ใกล้ตรงนี้ประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ตลาดนัดชุมชนเนินหินแร่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ อ่างเก็บน้ำคลองสีเสียดประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ ร้านลาวินโฮมประมาณ เก้า กิโลเมตรค่ะ เข้าจากสุวรรณสอนเพียง เก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ แยกศรีนาวา สิบ กิโลเมตรค่ะ โรงพยาบาลปากพลี สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ โรงพยาบาลนครนายก สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ โลตัสนครนายก สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ แมคโครนครนายก สิบห้า กิโลเมตรค่ะ ตลาดสดดับเพลิง สถานีตำรวจประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรนะคะ อ่างเก็บน้ำวังบอน สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ทางขึ้นเขาใหญ่ฝั่งปราจีน สิบแปด กิโลเมตรค่ะ ปั๊มปตทเซเว่นอเมซอนประมาณ สิบถึงสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ เขื่อนขุนด่านปราการชล น้ำตกนางรองประมาณ สิบห้า กิโลเมตรค่ะ น้ำตกสาริกา สิบแปด กิโลเมตรค่ะ น้ำตกวังตะไคร้ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง แปดสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อนกนะคะ ศูนย์หกสาม หกสามห้า ห้าหกห้าหนึ่ง ค่ะ ศูนย์หกสาม หกสามห้า ห้าหกห้าหนึ่ง ค่ะ ไลน์ ไอ ดี แอท เอ็น วาย แลนด์ เจ็ดแปดเก้า นะคะ ไลน์ ไอ ดี แอท เอ็น วาย แลนด์ เจ็ดแปดเก้า นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ฝากติดตามนกด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ